เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปียงปังสว่างสวายกางเกงในลายคิตตี้
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดเรื่องเมีย สองพันสิบแปด นะ แต่ว่าจะกลับมาประเด็นของหนังบู๊อีกแล้วนะครับผมก็ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ช่องมาลาฟิล์มเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยทำเกี่ยวกับการวิเคราะห์หนังบู๊มาก่อนนะครับละครบู๊นะซึ่งก็เป็นเรื่องคมแฝกนั่นเองนะครับผมจากช่องเก่านะครับวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสอีกแล้วนะฮะที่จะได้มาทำหนังบู๊อีกแล้ว และเป็นหนังบู๊ในอดีตที่แบบว่าทุกคนก็ยังมีความประทับใจและยังจดจำอยู่นะครับผมก็คืออังกอร์นั่นเองนะครับก็อังกอร์ช่องสามนำมารีเมคใหม่นะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็ผมก็เรียกติดตามดูอย่างมากเลยนะฮะวันนี้ก็เลยมาทำคลิปเล่นๆครับผมจากช่องเก่าที่เคยทำนะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่แล้วก็วิเคราะห์แต่ละฉากที่ความแตกต่างมีความผิดเพี้ยนของเนื้อเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความพิเศษของอาวุธอะไรต่างๆนานาสิบอันดับของหนังบู๊อะไรเนี่ยคราวนี้ก็จะกลับเอามาทำอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ประเด็นที่จะหยิบมาพูดถึงจากเรื่องอังกอร์นั่นก็เป็นตัวหลักเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมยังไม่พูดถึงอังกอร์แล้วกันขอพูดถึงตัวพระเอกก่อนแล้วกันนะครับผู้กองการนั่นเองนะครับผมผู้กองการในเวอร์ชันเก่านั่นก็คือพี่พีททองเจือนะครับปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นผลงานของแกในเรื่องเมีย สองพันสิบแปด นะฮะในบทของคุณสุชาตินั่นเองผู้ชายมีภูมิฐานแล้วก็มีความเจ้าชู้นะฮะ bad boy อ่ะพี่พีททองเจือนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยผมจะขอหยิบยกฉากที่ยิงกันในผับในบาร์นะครับทั้งที่ยิงกันหน้าผับที่กรุงเทพแล้วก็ตอนยิงกันที่ผับอ่าแถบค่ายอพยพของไทยนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย มาอีกแล้วดูว่าถังน้ำมันเอง เล่นกับใครไม่เล่ เล่นกับผู้กองการ เออ เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับผู้กองการ เออ พวกเราถูกย้ายแน่เว้ย
อ่าโอเคครับ ก็เห็นความบู๊ในเวอร์ชันเก่าแล้วก็จะเห็นว่าความ real ของมันอ่ะมันจะเป็นแบบเออมันจะแบบว่าดูสดจริงนะถ้าแบบว่าในเวอร์ชันเก่าอ่ะมันจะไม่มี ซี จี อะไรไงมันจะบู๊แบบว่าเออบู๊กันสดรถระเบิดเพราะว่าหนังของอาฉลองเนี่ยก็จะเน้นการระเบิดรถอยู่แล้วการยิงกันของแตกแบบว่าโหพังพังทุกสิ่งทุกอย่างพังหมดแต่ว่ามันก็สนุกนะมันแบบว่าให้ความแบบว่าสนุกสนานแล้วก็ความมันในแบบรูปแบบหนึ่งเอาจริงๆนะผมตอนดูอังกอร์เวอร์ชันแรกเนี่ยตอนผมอยู่ปสามอ่ะโหโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูของเวอร์ชันของช่องสามบ้างละกันแต่เวอร์ชันของอ่าของทางช่องสามที่นำกลับมารีเมคเนี่ยมันยังไม่ฉายใช่ไหมล่ะผมก็ขอหยิบฉากที่ได้ดูใน เอ็ม วี นะครับเพลงอังกอร์ในเวอร์ชันของพี่ออฟวง December นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าร็อกขึ้นอ่ะขึ้นเอ้ยฟังก็แบบก็รู้สึกมันไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอหยิบหยิบยกฉากต่อสู้ใน เอ็ม วี อ่ะทุกฉากที่เป็นของอ่าตัวพระเอกละกันอ่ะยังไม่ได้พูดถึงพระเอกผู้กองการในเวอร์ชั่นช่องสามเนี่ยคือพี่โอมอัจชานะครับผมใช่ไหมเป็นชื่อใหม่ของพี่โรมรัชตะนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าบู๊มันต่างจากช่องเจ็ดยังไงนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะเปิด sound แทนแล้วกันไปดูกันครับ
เมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเพลงควรคลั่ง ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ ไป
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมระหว่างฉากบู๊ระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับผมใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วก็ความชอบส่วนตัวของทุกคนเนาะเม้นคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยเม้นด้านล่างได้ว่าใครชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนชอบทั้งสองฝ่ายเลยหรือไม่ชอบทั้งสองเลยก็ไม่ได้มาทำคลิปเพื่อให้ทุกคนตีกันนะแค่แบบว่าเฮ้ยผมอะเป็นคนที่แบบชอบทั้งสองเวอร์ชันแหละเพราะว่าคุณจะทำสักสิบเวอร์ชันอะผมก็ดูนะฮะเพราะว่ามันสนุกแตกต่างกันในยุคแต่ละสมัยคือมันมันเป็นความประทับใจที่สนุกเหมือนคมแฝกอะผมชอบทั้งคู่นะทำกี่ภาคผมก็ดูนะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับการดูคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่แบบว่าเอาเรื่องราวของตัวพระเอกผู้กองการเนี่ยมาให้ดูกันเฉยๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากติดตามคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ